เกลียวเสียน็อตรูดลูกยางขาด แก้ปัญหาได้ด้วยไขควงคลัตช์จากแบรนด์ MASARU มันถูกออกแบบมาให้เหมือนเราใช้ไขควงมือแบบธรรมดา แต่ทำงานเป็นอัตโนมัติในรูปแบบของไฟฟ้า แล้วมีคลัตช์มาช่วยผ่อนแรงให้เรา อันนี้คือข้อดีในการใช้งานของไขควงคลัตช์ตัวนี้เลยนะครับ ทดสอบประสิทธิภาพของมอเตอร์ brushless ปรับคลัตช์ไปที่เบอร์ ยี่สิบเอ็ด ขันน็อตยึดหลังคา ลงบนเหล็กหนา หกมิลลิเมตร มันสามารถขันลงได้อย่างง่ายดายไม่สะท้านมือเรามากเลยนะครับ ฟังก์ชันงานเจาะเขาก็มีมาให้ หมุนไปให้เจอที่รูปดอกสว่านแบบนี้ สามารถใส่ดอกเจาะเอาไปเจาะเหล็กเจาะไม้ ให้หัวล็อกแบบปลดไว เราแค่เสียบดอกดึงขึ้นแล้วกดลงไป แค่นี้ครับ มันจะล็อกแน่นสะบัดยังไงก็ไม่ออกเลย อัปเกรดในจุดที่ สอง ในเรื่องของแบตเตอรี่เป็นรุ่นใหม่เช็คสถานะแบตเตอรี่ได้ สอง ที่ก็คือกดปุ๊บแล้วติดตรงนี้กับกดสว่านปุ๊บแล้วมีสีเขียวขึ้นตรงนี้ครับแท่นชาร์จก็อัปเกรดมาให้ชาร์จแป๊บเดียวแบตเตอรี่เต็มใช้งานต่อได้เลยครับ ไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างอัปเกรดแบบใหม่หลอดใหญ่ให้ความสว่างมากขึ้นกว่าเดิม มอเตอร์ brushless แบบใหม่ฝาด้านท้ายเสริมเหล็กเข้าไปป้องกันการตกกระแทก โดยรวมแล้วอัปเกรดสเปคนี้มาถือว่าคุ้มค่าในการใช้งานมากๆครับ กล่องแพ็กเกจแบบใหม่พลาสติกหนาๆทนทนมีหูหิ้วให้ด้วยแบบนี้เลยครับ สินค้าดีมีศูนย์รับประกันอยู่ในประเทศไทย รับประกันให้ หก เดือน มีบริการจัดส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทาง รับประกันความพอใจให้อีก เจ็ด วัน ในราคาเริ่มต้นแค่พันนิดๆใครสนใจผมปักพิกัดให้แล้วที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือตรงนี้ครับ